ส่วนหนุ่มคนนี้นะคะไม่โสดแล้วเพราะว่าเขามีสาวอยู่แล้วเขาบอกว่าปังทั้งเรื่องความรักปังทั้งเรื่องงานเลยกับมาริโอ้
ครับ อา ครับ
เมาเร่อค่ะละครคือเธอโอ้โหกระแสนี่ดีมากๆนะคะตอนที่ออกอากาศผ่านทางหน้าจอช่อง3รวมถึงทางโลกออนไลน์เนี่ยก็ดีมากทุกแพลตฟอร์มเช่นเดียวกันตอนนี้เหลือแค่5ตอนสุดท้ายเท่านั้นนะคะมาริโอฝากบอกว่าต้องดูทุกตอนค่ะ
โอ้โฮคนนี้ ครับ
เป็นอีกหนึ่งพระเอกนะคะที่แสดงเรื่องไหนคนก็อินด้วยทุกเรื่องค่ะสำหรับมาริโอ้ เมาเร่อนะคะเพราะว่าถ้าพูดถึงละครคือเธอที่ดำเนินเรื่องมาถึงช่วงท้ายแล้วนะคะคืนนี้แล้วก็คืนพรุ่งนี้เราจะได้เห็นพระนางเขาเริ่มเปิดใจคุยกันถึงเรื่องอดีตที่ผ่านมาพร้อมกับเรื่องราวในปัจจุบันค่ะเพราะมันถึงเวลาที่ทุกๆตัวละครจะได้ตัดสินใจเลือกความสัมพันธ์ในอนาคตของตัวเองแล้วซึ่งเมื่อวานนี้มาริโอก็ได้เปิดเผยกับนักข่าวนะคะว่าดีใจมากๆที่แฟนๆให้การตอบรับละครคือเธอดีขนาดนี้ทั้งคนดูที่ดูสดผ่านทางหน้าจอช่อง3นะคะแล้วก็ดูผ่านแพลตฟอร์มออนไลน์ต่างๆอีกด้วยก็ยังทิ้งท้ายด้วยนะคะว่า5ตอนสุดท้ายนี้พลาดไม่ได้เลยเพราะว่ามีความเข้มข้นให้ติดตามกันเยอะแยะนะคะส่วนความหวานของพระนางก็มีชมแน่นอนไปฟังเสียงของมาริโอกันค่ะ
คือเธอนะครับตอนนี้อีก 5 ตอนก็จะจบแล้วนะครับ ก็อยากฝากให้แฟนๆของโอ้แฟนๆของญาญ่าอย่าลืมติดตามกันเยอะๆครับ ช่วงนี้ก็ คุณข่าวก็จะใจอ่อนแล้วล่ะ ก็ฝากไว้ด้วยฝากให้กำลังใจทั้งโอ้แล้วก็ทางย่าด้วยครับ ก็เป็น แล้วก็ขอขอบคุณทุกๆคนเลยเพราะว่ากระแสในออนไลน์ดีมากๆ แล้วก็คนดูเยอะมากก็ขอบคุณทุกๆคนเลยที่แบบสนับสนุนพวกเราสนับสนุนละครเราอะไรเงี้ยครับ love scene เหรอครับ
หลังจากนี้
ก็จะมีครับมีครับ
ดูเดือด
อาจจะไม่ดูเดือดเท่าตอนแรกแต่มีความหวานกว่า
เท่าตอนแรกๆนะ
เกรงใจแบร์เหรอ ก็เกรงใจแต่ว่ามันเราก็ต้องทำในงานไงเราเห็นงานสำคัญไง
แต่แบร์ไม่มีไลน์มาแซวมาอะไร
ไม่มีครับ เราก็รู้อยู่แล้วเรานักแสดงครับ บอกน้องครับ ไม่ได้บอกฮะแต่ผมไม่ซ้อมกับเขา
แล้วเขาดูไหมคะเขาดู
ปกติก็จะซ้อมกับเขาไงผม
อ๋อเรื่องนี้ไม่ซ้อม
ต่อบทไม่ต่อบท
แล้วเขาดูไหมเขาได้ดูไหมเขาดูไหม
เขาดูเขาเป็นแฟนละคร
เขาว่าไงบ้าง
เขาบอกเขาชอบมากเขาชอบแบบไม่เคยเห็นโอในลุคนี้แล้วก็ น้องเขาก็เป็นแฟนคลับญาญ่าอยู่แล้วเขาก็ติดตามญาญ่า
เข้มข้นแน่นอน 5 ตอนสุดท้ายนะคะมันอาจจะมีเซอร์ไพรส์ที่คนดูคิดไม่ถึงก็ได้ต้องติดตามนะคะทุกคืนวันพุธพฤหัส
ครับ อา
20:30 น.นะคะดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus ค่ะอีก 5 ตอนจบแล้วว่ะ
ใช่ผมดูทุกตอนเลยแล้วชอบมากที่มาริโอ้พูดเมื่อกี้ว่าแบบมีการซ้อมไม่ซ้อม
ซ้อมหน่อยซ้อม
<laughs> เออซ้อมซ้อม
ตลกเนาะเรานั่งดูเราก็ยิ้มเนาะ
เออครับ
<laughs>